สวัสดีครับ ผม k bank proshop นะครับ วันนี้ก็อยู่กับ HRV นะครับ อันนี้เป็นป้ายแดงนะครับ เพิ่งวิ่ง 69 โลนะครับ รับรถมาเมื่อวานนะครับ วันนี้ติดตั้งจอ Android จากทางร้านเรานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลำโพง center นะฮะฝาปิดหลังญี่ปุ่นแท้นะครับ กับจอ Android 2K แรม 828 Brabus นะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ YouTube สักนิดหนึ่งนะครับ ตัวจอของเรานะครับ รองรับทั้ง Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะฮะแบบไร้สายนะครับ แล้วก็ใส่ซิมได้นะครับ Wi-Fi ได้นะฮะนี่นะครับ touch screen กันแบบลื่นไหลอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แตะปุ๊บมาปั๊บนะครับ นี่นะครับ ลากมาเลยนะครับเห็นไหมฮะดูจอใหญ่นะครับ ภาพคมชัดสวยงามครับผม แล้วก็กล้องหลังเดิมนะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ ปรับมุมมองนะครับสามระดับได้เหมือนเดิมนะครับ เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ งานติดตั้งรูปแบบปลั๊กตรงรุ่นนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้นะครับ วันนี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ